ภารกิจต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ คว้า 115 มานะครับก็คือ 115 วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูกการันตีไม่ refund แน่นอน 1,000,000%แถมเติมถูกกว่าในเกม 20-30% ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับเพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 50,000 คนนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นภารกิจต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ คว้า 115 มานะครับก็คือ 115 ก็จะมีทางด้านของ มูซิล่าเบอริงแฮมเลวานดอฟสกี้แล้วก็เอ็มปอเป้เมสซี่นะครับแล้วก็เดบอย แล้วก็เออร์ริงบอลฮาแลนด์แล้วก็โอซิเมนนะครับมีทั้งหมด8ตัวที่เราต้องจัดนะทุกคนก็4ครั้งก็คือ4สัปดาห์เกือบ1เดือนเลยนะครับที่เราจะสามารถได้115นะครับแต่ไม่รู้ว่าเกมจะรีวันไหนนะครับอันนี้ ที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือเควินเดอะบอยนะครับหรือไม่ก็เบอร์ริงแฮมนะผมอยากได้กองกลางนะฮะทุกคนโอเคก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม วันนี้วันเสาร์นะครับก็จะเริ่ม วันจันทร์นะครับเริ่ม ภารกิจแรกก็คือวันจันทร์จะถึงวันศุกร์นะครับก็จะได้1ครั้งนะครับก็นับไปอีก4สัปดาห์หรือ4อาทิตย์นะครับเราก็จะสามารถได้115 1ตัวนะครับสำหรับ ภารกิจ115ของเรานะครับใน ภาคนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวส่วนของภาคต่อไปเนี่ยยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือไททันนะฮะ ไททันเนี่ยชื่อเป็นคุ้นๆนะฮะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภารกิจนี้ครับเราต้องทำอะไรบ้างนะครับถึงจะ ได้นักเตะ110เท่าไหร่15หรือเปล่าสำหรับ โรเบโตคาร์ลอสนะฮะ115นะครับภารกิจลุย115โอ้โหสำหรับใครที่ยังไม่ได้114ก็สามารถไปแลกเปลี่ยนได้นะครับผมลงคลิปไว้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีคนดูเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับโอเคมาคุยเรื่องของภารกิจ ของ โรเบโตคาร์ลอสนะครับผม ภารกิจนี้นะครับก็ จะมีให้เล่นกันทั้งหมด3สัปดาห์นั่นเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสัปดาห์ต่อไปมันก็จะปลดล็อกเป็นภารกิจที่2แล้วก็ภารกิจที่3นะครับ จะให้เล่นทั้งหมด3สัปดาห์นะครับผม ภารกิจที่1เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาบอกนะครับผม ภารกิจนี้นะครับก็ทำภารกิจประจำวันนะครับทั้งหมด5ครั้งนะภารกิจประจำวันทำยังไงนะครับภารกิจประจำวันก็คือการพวก เนี่ยภารกิจประจำวันนะครับทำทั้งหมด5ครั้งนะครับภารกิจประจำวันนะครับเดี๋ยวผมมา ทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้ดูมาอธิบายให้ฟังนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ครับก็จะสามารถ ทำตามได้แล้วก็นำไปใช้ได้ครับโอเคนะครับส่วนของภารกิจประจำวันทั้งหมด5ครั้งนะครับก็คือ เราต้องทำภารกิจทั้งหมดนะครับนี่ก็คือภารกิจของประจำวันตัวนี้นะครับ ทำทั้งหมด5ครั้งครับก็คือทำให้หมดเนี่ยความคืบหน้าเนี่ยทั้งหมด5ครั้งแล้วก็ได้รับ ไอ้ตัวนี้ไปนะครับมันก็จะปลดล็อกเป็น1นะครับก็ทั้งหมด ทำทั้งหมด5วันนะครับก็จะได้แล้ว5วันนะครับ5วันก็จะได้5ครั้งเนี่ยโอเคนะ สำหรับตัวนี้นะครับผม ส่วนของไอ้ตัวนี้นะครับชนะแชมเปี้ยนชิพ2ครั้งในทัวร์นาเมนต์หรือโหมด challenge นะครับ เราก็ลองไปหาดูครับแชมเปี้ยนชิพอยู่ตรงไหนนะแชมเปี้ยนชิพนะครับผม แชมเปี้ยนชิพก็นี่เลยฮะโหมดแชมเปี้ยนนะครับผมก็ลองไปทำดูนะ ถ้าไม่ใช่อะไรก็ขอไปด้วยนะครับผมแต่ว่าผมว่าน่าจะใช่แหละอันนี้แหละผมคิดไว้นะครับผม เพราะว่าโหมดแชมเปี้ยนไงหรือจะเป็นโหมด อะไรก็ลองไปทำดูนะอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ โอเค มาดูเรื่อง อันที่3หัวข้อที่3นะครับก็คือชนะแมตช์ PVE 20 ครั้งนะครับก็จะเป็นแมตช์อะไรก็ได้ที่เป็น PVE เช่นนะครับผม แป๊บหนึ่ง แมตช์ PVE เช่นนี่ครับเราก็ต้องเล่นไอตัวที่มันเป็นรูปบอลนะครับ รูปบอลเนี่ยเราก็เล่นไปเลยฮะจนกว่าจะครบที่เขากำหนดมานะครับ หรือแชมเปี้ยนไอตรงนี้ก็ได้นะแชมเปี้ยนเราก็จะได้เหมือนกันนะครับผมโอเค นะครับก็ ภารกิจ3ภารกิจนี้ก็จะสามารถปลดล็อกทางด้านของนักเตะได้1ตัวนะครับแล้วภารกิจ ที่2นะครับหรือสัปดาห์ที่2เนี่ยก็จะได้อีก1ตัวไปเรื่อยๆจนครบ3ตัวนะครับแล้วก็เราก็จะสามารถแลกทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสได้เลยนะครับใช้3นักเตะนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมได้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับสำหรับ ถ้าถึงสัปดาห์ที่3แล้วนะโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแน่ก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดแพ็คนี้นะครับก็ เป็นแพ็คฟรีให้เปิดกันได้ทุกคนนะครับก็ เป็นแพ็คที่ดีนะ มันเปิดให้เราได้เปิดอ่ะ นะครับก็มีลุ้นได้อยู่นะเพื่อนผมก็ได้นักเตะ ถือว่าดีเลยแต่ว่ามันขายไม่ออกนะครับผมโอเคนะ แล้วเข้าเกมเราก็ต้องเปิดเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ EA แบบ ไม่รู้ไงเปิดไปเลยนะครับผม อ่ะเรียบร้อยฮะไม่ได้ฮะโอเคสำหรับใครที่อยากใช้เพชรนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะ10 ครั้งต่อวันนะครับผมก็ใช้ไปเลย10 ครั้งนะ สำหรับใครที่สายเติมนะครับผม โอเคนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมที่ คว้า115นะครับสำหรับภารกิจ115ของเรานะครับส่วน ภารกิจ115อีกตรงหนึ่งก็คือทางด้านของ pass ครับ pass ทำยังไงถึงจะได้ pass นะครับก็ไปตรงนี้ฮะ มันจะมีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับก็คือภารกิจของ ไททันนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วอ่ะไอตัว5อันนะครับก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับส่วนของภารกิจของไททันนะ เนี่ยมันก็จะได้เครดิตของแต้มนะครับเราก็จะได้มาแล้วเราก็จะสามารถแลกไอตัวแรมพาร์ดได้1ตัวนะครับก็เบ็ดเสร็จของเรา เดือนเนี้ย ได้ถึงทั้งหมด115 3ตัวเลยนะครับหรือ มีอีก115อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมันจะอยู่ในช่วงของ โหมดของรีโต หรือเปล่า Star นะครับ Retro Star นะครับก็คือมันจะเป็นของริวาโดนะอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะได้ทั้งหมด4ตัวเลยนะครับสำหรับตัวฟรี115ตัวฟรี4ตัวโอ้โหสุดๆเลยฮะสำหรับ EA แจกในช่วง เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านะครับก่อนที่จะรีภาคไปนะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวเราพามาดูของโรเบโต ริวาโดกันนะฮะ ส่วนของ115อีก1ตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านของ รางวัล Retro Star นะครับก็คือ ริวาโดอีกตัวหนึ่งนะครับผม อีก19วันนะ สามารถหมดอายุ19วันนะครับก็ทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะฮะ โอเคนะฮะก็115ก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายเลยนะฮะช่วงนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้แบบนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมจะลง5โมงขึ้นไปนะครับหรือถ้า มันเลทจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น2ทุ่มถึง3ทุ่มได้เลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้น่าจะลงประมาณ5โมงครึ่งนะครับโอเคเจอกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ทุกครั้งนะครับฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับ คนที่ไม่ค่อยคลิปแจ้งเตือนนะครับก็สามารถกด กระดิ่งแจ้งเตือนได้แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่กดติดตามเนี่ยกระดิ่งก็จะไม่แจ้งเตือนนะทุกคนโอเคนะครับฝากกดติดตามให้ถึง 4,000 Subscribe นะครับเดี๋ยวผมมี กิจกรรมมาให้ร่วมเล่นนะครับสำหรับถ้า ผู้ติดตามถึง 4,000 แล้วนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นแน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นแจกของหรือแจกเงินอะไรก็เดี๋ยวมารับชมกันตอนถึง 4,000 Subscribe นะครับก็สำหรับคลิปนี้ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคลิปนี้หมูก็ขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเลยผมอ่านทุกคลิปนะแต่ถ้าไม่ได้ตอบคำถามคนไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดี ปอกแป๊ก แกลกแกลก โอ้เย่